ไปเลย
พาเพื่อนๆมาทงมานาครับ
ไปเลยลูก
บรรยากาศ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วเนาะครับเนาะ
ไปขึ้นไป
เสียงก็น่าเล่นอยู่
ไปเลย
เป็นจั่งใดน้อครับบ้านเพื่อนๆนี่ ได้ข้าวหลายบ่น้อครับ
แม่เราไม่จับปลาอยู่แต่ว่า
บรรยากาศ
ไม่มีเชือก
ทุ่งไร่ทุ่งนา ว่าสิมาเอาบักกอไปตำครับนี่ครับ พู้นครับอยู่โพนพู้นครับ อยู่โพนบักกอพู้นเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตกเนาะครับเนาะ
ไปกับพี่ออมไปเอาได้เลยเดินไปเลย
อุ้ยกองเฟียงไหม
เดี๋ยวไปคันเทนาเนี่ย
สมัยเป็นเด็กน้อย
ข้างล่างเหรอ
คิดพ้อไปเล่นกองเฟียง <laughs>
อยากกวาดน้ำฉันแพ้นะ เอา
ตากับยายก็ปลูก มะละกอไว้เนาะ ปลูกถั่วพร้อมตัวนั้นเนาะ ตามไร่ตามนา เบี้ยบักพริกตั่วนี่เนาะ สงสัยจะเป็นเบี้ยบักพริก
ห้อยหดใบไม้อยู่เด้เนี่ยแต่ก็ไปเด้เนี่ย
หอมก็งามงาม
ย่างน้ำคันแท้นะผมเด้อ
มีผักบุ้งพร้อมตัวนี่
อายุใช่เหรอแม่
ใช่ล่ะ โอ้ชบา <laughs> เหยียบ ผักสวนครัวครับผักสวนครัว ผักบุ้งจีนตัวนี้ผักบุ้งจีนผักกาดหิน
อันที่ย้ายเขามาทาน
โอ้ ไหนเจ้าเสี่ยวหน่วยใดล่ะ เอาคือเสี่ยวสูงแท้
มันเคยแซ่บ
มันสิขม
อู้ยจะเห็นบ่เนื้อใหญ่ๆก็มู
เรามาหดน้ำให้เมียแล้วเหรอตัวนี้
เนี่ยเราหักก็หดแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราไปใส่บุเนี่ย
เออ เบียร์แบบพี่
เอาหน่วยใดก็เอาเอารถ
เนี่ยอันพวกไปเหี่ยวเนี่ยต้องหยุดออก
งานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย
ตำแซ่บๆเนาะ
เอาที่ท้ายเอาข่อยอยู่เจ้
เอา ถ่ายตอนเนาะใส่โชว์ประกอบกันน่ะ